เฮ้ย นี่หยุดเลยนะ คุณจะเอาข้าวของของบริษัทออกไปไม่ได้นะคะ
นี่คุณเพิ่งมาทำงานใช่ไหมครับ คุณไม่รู้จักผมเหรอ
เพิ่งมาทำงานแล้วไงคะ ฉันไม่รู้จักคุณหรอกค่ะ และฉันก็ไม่สนใจด้วยว่าคุณจะเป็นใคร เพราะหน้าที่ของฉันเนี่ยคือการดูแลรักษาความสะอาดของบริษัท แล้วก็ดูแลข้าวของของบริษัท ฉันไม่สามารถให้คุณเนี่ยเอาข้าวของของบริษัทออกไปได้หรอกนะคะ นี่มันเป็นหน้าที่ของฉันค่ะ
งั้น ผมขอซื้อเรือนนี้แล้วกันนะครับ
ฉันไม่ต้องการเงินค่ะ ถ้าคุณอยากได้เนี่ย คุณก็ไปหาซื้อเองสิคะ คุณจะทำอะไรอะคะ ปล่อยเลยนะ
ผมบอกให้ปล่อยครับ นี่คือคำสั่ง
คุณนั่นแหละที่ต้องปล่อย มันเป็น
ลุกเธอทำอะไรของเธออะ เข้าหนีกับท่านประธานได้ไงเนี่ย ท่านประธานคะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เป็นไรไหมคะ
ผมไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่รู้อะค่ะว่าคุณคือท่านประธาน ขอโทษนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ต้องมาทำความสะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้บริษัทของผมตำแหน่งพนักงานขายว่างอยู่พอดี ผมว่าคนแบบคุณเนี่ยเหมาะที่จะทำงานตำแหน่งนี้ที่สุดละ มีความรับผิดชอบ แถมยังมีความจริงจังต่อการทำงาน
แต่ท่านประธานคะ
คุณพอสครับ คุณช่วยพาเขาไปที่แผนกขายด้วยนะครับ
ถ้าคุณลูกค้าสนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย สามารถโทรหาดิฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เป็นแม่บ้านก็เป็นพนักงานขายได้ อ่านพยัญชนะได้ครบทุกตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่จ้ะ จะมาขอกินข้าวฟรีอีกแล้ว
อ้าวทำไมพูดงั้นล่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีคูปองอาหารกลางวันสักใบไหมอ่ะ
มีค่ะ
ฉันขอหน่อย
ได้ค่ะ นี่ค่ะคูปอง แล้วคุณลูกค้าสนใจโครงการของบริษัทเราไหมคะ
เดี๋ยวฉันกินข้าวอิ่มก่อนแล้วกันค่อยว่า
ได้ค่ะ
นี่เธอคิดว่า เขาจะมีปัญญาซื้อบ้านจริงๆเหรอ คนอย่างเธอเนี่ยยังแยกระหว่างลูกค้าจริง กับลูกค้าที่จะมาขอกินข้าวฟรีไม่ได้เลย ยังจะกล้ามาเสนอหน้าขายบ้านอีก
โอ้ยคุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าทานข้าวอิ่มแล้วใช่ไหมคะ
อิ่มแล้ว
งั้นดิฉันขอเสนอแบบบ้านให้ฟังนะคะ
โอ้ยไม่ต้องหรอก ฉันรู้อยู่แล้วว่าบ้านโครงการนี้มันสวย ที่มาเนี่ยแค่จะไปดูไซต์งานก่อสร้างอะ
โอ้โห คุณลูกค้าคะใช้งานก่อสร้างนี่มันไกลมากเลยนะคะ ถ้าไปกลับก็ประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ
โอ้ยเธอ มันไม่ไกลหรอก ฉันเอามอไซค์มาน่ะนะจอดอยู่นั่นน่ะ
แต่ที่ไซต์งานก่อสร้างมันอันตรายมากเลยนะคะ โดยปกติแล้วทางบริษัทเราเนี่ยจะไม่ค่อยอนุญาตให้เข้าไปนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะว่าฉันพกหมวกมาด้วยนี่ ปลอดภัยแน่นอน
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะพาคุณลูกค้าไปเองนะคะ
จัดไป
ตายจริง ลงทุนขนาดเนี้ย คิดว่าอย่างน้อยจะขายบ้านในสักหลังซะอีก ที่ไหนได้ ลูกค้าหนีไปแล้วนี่เอง
ค่ะ คุณลูกค้ายังไม่สนใจเหรอคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้าถ้าคุณลูกค้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อมาทางมุกได้เลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้สิ้นเดือนนะเผื่อเธอจะลืม ฉันมาเตือนความจำเธอซะหน่อย รีบทำยอดแล้วกันนะ ไม่งั้น เตรียมเก็บข้าวของจากที่นี่ได้เลย
คุณไอซ์คะ สวัสดีค่ะ นี่คูปองนะคะ คุณไอซ์เอาไปทานอาหารได้เลยค่ะ
วันนี้ฉันไม่ได้มากินข้าวฟรีอ่ะ ฉันมาซื้อบ้าน
ซื้อบ้านเหรอคะ
คนอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาซื้อบ้าน ดูจากสภาพแล้วเนี่ย จะมีเงินสักกี่บาทเชียว เก็บเงินไว้กินข้าวตอนหิวดีกว่าไหม
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะคะ
ทำไมฉันจะไม่มีปัญญาซื้อบ้านล่ะ
สนใจบ้านหลังไหนเป็นพิเศษไหมคะ เดี๋ยวฉันแนะนำให้ค่ะ ฉันเป็นเซลล์ขายบ้านขายที่ดินมา10 กว่าปีแล้วนะคะ ทำเลไหนดีมุมไหนดีเนี่ยฉันรู้หมดเลยค่ะ แต่ว่ามุกเนี่ยเพิ่งเริ่มงานเดือนแรก ประสบการณ์เนี่ยเทียบฉันไม่ได้เลยค่ะ ฉันเกรงว่าคุณเนี่ยจะได้บ้านหลังที่ไม่ดีอะค่ะ
คนเราเนี่ยมันไม่มีใครดีตั้งแต่เกิดหรอกนะคะ ส่วนประสบการณ์เนี่ยมันก็เรียนรู้และพัฒนากันได้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือคุณธรรมมากกว่า ฉันไม่กลัวหรอกนะว่าจะได้บ้านหลังที่ไม่ดี เพราะว่าฉันไม่ได้จะมาซื้อแค่หลังเดียว ฉันมาซื้อทั้งโครงการ
ทั้งโครงการเลยเหรอคะ
มุก เตรียมเอกสารให้ฉันทีนะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณไอซ์มากเลยนะคะที่ไว้วางใจมุกให้มุกดูแลค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันก็ขอบคุณเธอเหมือนกันนะที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี ไม่ได้ตัดสินฉันจากการแต่งตัวที่ภายนอก คนอย่างเธอเนี่ยยังพัฒนาไปได้อีกไกลนะ สู้ๆล่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอโทษนะคะหนู ขอโทษจริงๆค่ะ
เจ้านายคะ เจ้านายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเจ้านาย
เจ้านายคะหนูขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวฉันชดใช้ค่าเสียหายให้นะคะ
ไม่เป็นไรอะไปเถอะ
มันจะดีเหรอคะเจ้านาย
เถอะนะไปได้ละ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เจ้านายคะ หน้าจอเจ้านายพังเลยนะคะ เจ้านายจะปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ
ช่างเหอะ ว่าแต่คุณรู้จักเขาไหม
เขาชื่อมุกค่ะ เป็นพนักงานบริษัทเราเองค่ะเจ้านาย
พนักงานบริษัทเรา แล้วทำไมเขาใส่เสื้อไรเดอร์แบบนั้นล่ะ
อ๋อ เห็นเขาว่ากันว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าค่ะเจ้านาย แม่เลี้ยงที่บ้านป่วยหนัก ทั้งบ้านลำบากมากเลยค่ะเจ้านาย แล้วก็ เหมือนว่าตอนนี้ทั้งบ้านต้องพึ่งพาเขาคนเดียวนะคะ เขาเลยต้องมาทำอาชีพเสริมแบบนี้ค่ะ
แบบนี้นี่เอง งั้นผมรบกวนคุณพาเข้ามาที่ห้องด้วย
ค่ะ แต่เอ๊ะ เจ้านายจะสั่งอาหารเหรอคะ สั่งผ่านแอปก็ได้นะคะเจ้านาย
ไปไป
พูดอะไรผิดปะวะ ไม่น่าพูดอะไรผิด เขาน่าจะหิวข้าว แต่เราต้องไปทำงาน
เจ้านายคะ หนูขอโทษนะคะ เรื่องโทรศัพท์เนี่ย หนูชดใช้ให้แน่นอนเลยค่ะ
ที่ผมเรียกคุณมาวันนี้ ผมไม่ได้จะคุยเรื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องนี้ อย่าบอกนะคะว่าเจ้านายจะไล่หนูออกอะ
ไล่คุณออก คุณคิดว่าผมเป็นคนแบบไหนเหรอ
แล้วเจ้านายมีเรื่องอะไรเหรอคะ
คืองี้ หลังจากนี้คุณมาทำงานที่ออฟฟิศผม ถ้าผมจะให้คุณทำอะไร เดี๋ยวผมบอกคุณเอง
ฮะ
ฮะอะไร เดี๋ยวผมจะให้เงินเดือนคุณเป็น2 เท่าตัว คุณไม่ต้องไปเป็นไรเดอร์อีกละ
ขอบคุณมากนะคะเจ้านาย แต่ว่าเจ้านายไม่ต้องให้เงินฉัน2 เท่าตัวก็ได้ค่ะ เจ้านายให้เงินเดือนฉันตามปกติก็ได้นะคะ
ได้ งั้นคุณเริ่มงานวันนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
คุณมุก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณช่วยไปเคลียร์เอกสารบนโต๊ะผมหน่อยนะ
ได้ค่ะ โห ทำไมมันรกขนาดนี้เนี่ย เจ้านายคะ ทำไมมันนอนตรงนี้ได้ล่ะ เจ้านายคะ
หนาว
อะไรนะคะ
หนาว
หนาว หนาวเหรอคะ
หนาวจัง
หนาวอีกเหรอคะ
หนาว
โอเคไหมคะ
คุณมุก คุณช่วยไปทำความสะอาดที่ห้องประชุมผมหน่อยสิ
ได้ค่ะ โห ทำไมมันเปื้อนขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย
คุณมุก
คะ
หน้าคุณเลอะครับ
อ๋อ เหรอคะ
มาเดี๋ยวผมเช็คให้ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ เออ งั้นฉันขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เจ้านายเรียกมีอะไรหรือเปล่าคะ
คืนนี้ผมมีนัดคุยงานกับลูกค้าคุณไปกับผมนะ แล้วก็คุณช่วยเปลี่ยนเป็นชุดนี้ด้วยนะ
คุยงานเหรอคะ ได้ค่ะ ร้านหรูมากเลยนะคะ อาหารคงแพงน่าดูเลย
ผมมีอะไรจะบอกคุณครับ
ค่ะ
ลูกค้าที่นัดคุยงานวันนี้เขาแคนเซิลไปแล้วครับ
อ้าว
ไหนๆเราก็มาร้านอาหารแล้ว เรามาดินเนอร์ด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
เจ้านายคะ นี่เงินค่าอาหารเมื่อคืนนะคะ ถึงมันจะไม่มากเนี่ย แต่ว่าฉันเต็มใจช่วยจ่ายนะคะ
คุณจะจ่ายทำไม
ก็เรากินด้วยกันเราก็ต้องหารกันสิคะ ส่วนชุดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะซักแล้วก็เอามาคืนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมยกให้
งั้นเรื่องค่าชุดเนี่ย เดี๋ยวถ้าเงินเดือนออกฉันจะเอาเงินมาจ่ายให้นะคะ ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
คุณมุก
คะ
คุณดูไม่ออกจริงเหรอ ว่าผม
อะไรเหรอคะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไร
เจ้านายคะ ร้านอาหารดินเนอร์คืนนี้ เจ้านายจะให้ฉันจองเลยไหมคะ
อืม พอสิ คุณไปซื้อมาม่าให้ผมหน่อย
อะไรนะคะเจ้านาย เจ้านายจะกินมาม่าเหรอคะ
ใช่ คุณตามที่ผมบอกแล้วกัน
ได้ค่ะเจ้านาย แต่เอ๊ะ มาม่ามันก็สั่งในแอปได้เหมือนกันเจ้านาย นี่
โอ้ย ไปไป ดูสิ ทีนี้จะหารค่าอาหารกับเราอีกไหม เย็นละ ร้านอาหารแถวนี้น่าจะปิดหมด เรามากินมาม่ากัน
มาม่า คุณรู้ได้ไงอ่ะ นี่ของโปรดฉันเลยนะ ขอบคุณค่ะ ฉันกินแล้วนะ อืม อร่อยมากเลยอะค่ะ
อืม อร่อยจริงๆ
อืม ฉันอิ่มแล้วค่ะ
ผมก็อิ่มแล้วเหมือนกัน
อ๋อ นี่ค่ะ
กินมาม่าคุณก็ยังจะมาหารกับผมอีกเหรอ
แน่นอนสิคะ พ่อกับแม่ฉันสอนไว้ว่าอย่าเอาเปรียบคนอื่น ถึงแม้ว่าเราเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวใช้ชีวิตลำพัง เราก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ไม่สร้างความลำบากใจ ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่น
แล้ว ถ้าผมจะขอ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณล่ะ
หืม
คุณมุก ต่อจากนี้ไป ผมอยากจะอยู่ข้างๆคุณ อยากจะเดินจับมือเคียงข้างไปกับคุณ ถ้าคุณต้องการใครสักคน ที่พร้อมจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ผมขอเป็นคนนั้นได้ไหม
คุณคิว
ผมสัญญานะ ว่าผมจะรักคุณ และจะดูแลคุณให้ดีที่สุด
ค่ะ
Yes!
ขอโทษนะคะหนูขอ
ผมชอบคุณนะครับ ผมชอบคุณนะครับ งั้น คุณเริ่มงานวันนี้เลยแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
หนาว บ้า เห็นเราเป็นหยีข้อโลกหรือไง คุณมุก
คะ
มาเดี๋ยวผมเช็คให้
งั้นฉันขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ หืมหอมมากเลยอ่ะ อร่อย อืม
พี่คิว หนูกลับมาแล้ว
อ้าวหมิว กลับไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ลงจากเครื่องมาเมื่อกี้ หนูก็รีบมาหาพี่เลยนะเนี่ย
ฮัลโหล แล้วกลับไทยมารอบนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า
ก็ว่าจะกลับมาพักผ่อนชิลๆสักหน่อยอ่ะ แล้วก็กลับมาทวงสัญญาที่พี่คิวให้ไว้ด้วย
สัญญา สัญญาอะไรเหรอ
พี่คิว พี่คิวลืมสัญญาตอนเด็กของเราไปแล้วเหรอ ว่า ถ้าหนูกลับไทยอีกทีอ่ะเราจะแต่งงานกัน
แต่งงานเหรอ อ๋อ พี่จำได้แล้ว นั่นมันเป็นคำพูดของเราที่พูดกันตอนเด็กๆ พี่ไม่ได้คิดจริงจังอะไรขนาดนั้น พี่มองหมิวเป็นน้องสาวมาโดยตลอดเลยนะ
น้องสาวเหรอ แต่หนูไม่เคยมองพี่คิวเป็นพี่ชายเลยนะ เรื่องสำคัญขนาดนี้อ่ะ พี่ลืมได้ยังไง พี่รู้ไหมว่าหนูรอวันนี้มานานมากขนาดไหนอ่ะ หนูอุตส่าห์บอกเพื่อนทุกคนไว้แล้วว่าหนูกลับมาครั้งนี้หนูจะกลับมาแต่งงาน แล้วพี่ทำแบบนี้อ่ะ หนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
หมิวหมิวฟังพี่ก่อนนะ มุก มุกเป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วแกเป็นใคร มายืนเสนอหน้าทำไมตรงนี้
นี่คือคุณมุก แฟนของพี่เอง
อะไรนะ อ๋อ เพราะนางนี่สินะ พี่ถึงไม่เลือกหนูอะ
ใช่ ต่อให้พี่จะไม่เลือกเขา เรื่องของเราสองคนก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก
พี่คิว แทนที่พี่จะเลือกหนู แต่พี่กลับเลือกนางลูกจ้างจนๆเนี่ยนะ พี่คิดดีแล้วเหรอ
พี่คิดดีแล้ว ความรักไม่มีแบ่งฐานะหรอกนะ จะรวยหรือจน ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรักได้ทั้งนั้น
ได้ งั้นพี่รอดูแล้วกัน
มุก มุกไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เจ็บตรงไหนนะ
เจ้านายคะ แย่แล้วค่ะ
มีอะไรเหรอพอซี่
บริษัทกันและกันเขาถอนหุ้นจากบริษัทเราหมดแล้วค่ะ
อะไรนะ แล้วทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
ก็เพราะว่าตอนนี้ หนูเป็นผู้ถือหุ้นทั้งหมดของบริษัทกันและกันยังไงล่ะคะ
พอซี่ คุณออกไปก่อน
ค่ะเจ้านาย
เธอนี่เอง ตั้งแต่เล็กจนโต นิสัยเจ้าเล่ห์ขี้โกงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณนะคะ ที่ยังจำได้ งั้นก็เท่ากับว่า ตอนนี้มีแค่หนูเท่านั้นที่ช่วยพี่ได้ ก็ ง่ายๆเลยนะคะ พี่ก็แค่ไปเลิกกับนางนั่น ทุกอย่าง ก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม
หมิว พี่มองเธอเป็นน้องมาโดยตลอดนะ แต่ตอนนี้ ออกไปได้แล้ว
นี่พี่คิว
ก็บอกให้ออกไปไง
พี่คิว
อามุกมีอะไรเหรอ
มุกว่า เราเลิกกันเถอะ
มุก พี่รู้นะ ที่มุกบอกเลิกพี่เพราะมุกหวังดีกับพี่ มุกจำได้ไหมตอนที่เรากินมาม่า มุกก็ยังหารค่ามาม่ากับพี่ พี่ก็ยังเชื่อฟังมุกเลย ตอนนี้มุกก็ต้องเชื่อฟังพี่นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่จะไม่ยอมปล่อยมือมุกเด็ดขาด พี่ขอถามมุกบ้างนะ ตอนนี้บริษัทพี่มีปัญหา มุกจะยอมหารกับพี่ไหม
ยอมค่ะ เราเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้วนี่คะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
พี่คิว
หมิวกลับมาทำไม
หนูกลับมาเพราะอยากจะดูว่า คนที่พี่รักอะ เขาจะรักพี่จริงหรือเปล่า แล้วตอนนี้ หนูก็ได้คำตอบละ ยินดีด้วยนะคะ